เพื่อนๆครับ ผมว่าถึงเวลาแล้วที่ช่องของผมจะต้องเปลี่ยนครับ มันอยู่แบบนี้มานานมากแล้วมันไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วครับเก้าอี้แบบเดิมที่ผมนั่งเนี่ยโอ้โหนั่งนานๆปวดหลังนะครับวันนี้มันต้องเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนเก้าอี้ครับอย่าตกใจไปไม่ได้เปลี่ยนช่องไปไหนผมยังทำเหมือนเดิมครับเพราะวันนี้ผมไปเจอเก้าอี้ขั้นเทพตัวใหม่ล่าสุดมาครับสั่งไปป้าแล้วของเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเมื่อตะกี้เลยครับเต็มใจและภูมิใจนำเสนอมากครับมันจะเฟี้ยวแค่ไหนยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเรามาดูกันเลยครับ
555 Infinity.
bye bye นะเก้าอี้ตัวเก่าบางครั้งเราก็ต้องเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าใช่ไหมครับไป โอ้ โอ้ มาแบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับอ่ะนี่ครับบอกให้รู้กันเลยครับไม่ต้องปิดบังแล้วนี่ครับ AndaSeat Gaming Chair ครับโอ้โหบอกเลยครับว่ายี่ห้อนี้นัก cast เกมแทบทุกคนรู้จักและแนะนำให้ใช้ครับโอ้โห เก้าอี้เกมมิ่ง AndaSeat ที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับคือรุ่น Kaiser ครับนี่ครับรูปที่ขึ้นนี่ครับรูปนี้สีนี้เลยครับผมซื้อมาในราคา 15,900 บาทครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าราคานี้สำหรับเก้าอี้เกมคือเก้าอี้ระดับ premium ครับระดับหรูหราคือเหมาะมากๆสำหรับการนั่งนานๆครับผมอาจจะไม่ใช่มือโปรในการเล่นเกมครับพอเล่นบ้างเล็กน้อยครับแต่ทุกครั้งที่เล่นเกมก็ใช่เลยครับปวดตูดปวดหลังปวดไปหมดเลยครับเพราะว่าเก้าอี้ที่ผมใช้นั่งอ่ะมันไม่ถูกต้องไงครับผมก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องอัปเกรดบ้างครับเลยลองหาข้อมูลถามหลายๆคนมาครับทุกคนพูดตรงกันหมดเลยครับว่าถ้าจะซื้อเก้าอี้เกมต้อง AndaSeat ครับความเฟี้ยวของเก้าอี้รุ่น Kaiser ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะบอกอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับสั้นๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยแกะดูตัวจริงนะครับนี่ครับอันดับแรกเลยโอ้โหรับประกัน 6 ปีครับแจ่มมากครับหนังทำจาก PVC เกรด premium ครับหมอนรองคอด้านหลังทำจาก memory foam ครับตัวเก้าอี้หุ้มด้วย memory foam เช่นกันครับเพิ่มความนุ่มแน่นกระชับครับได้รับสมญานามว่าเก้าอี้ดูดวิญญาณครับอุ้ยจริงเหรอน่าลองจังนั่งแล้ววิญญาณหลุดออกจากตัวนี้นะ พนักพิงเอนได้ถึง 160 องศาครับนอนหลับได้เลยอ่ะพูดง่ายๆที่วางแขนปรับได้4ทิศทางรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง200กิโลครับโอ้โห200กิโลตัวผมนี่75โลครับเกือบ3คนนะผมนั่งได้เกือบ3คนนะตัวนี้ฐานอลูมิเนียม5แฉกและล้อ PU ขนาด65มิลลิเมตรครับรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดนี้ไปดูเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยว่าเฟี้ยวแล้วใช่ไหมครับแต่ครับของจริงมันอยู่ตรงหน้านี้ครับของจริงมันจะต้องเฟี้ยวหนักกว่าเดิมแน่นอนครับซึ่งตั้งแต่ได้มาผมยังไม่ได้เห็นเลยนะครับผมบอกนะครับว่าทุกวิดีโอการรีวิวการแกะกล่องของผมอ่ะผมจะแกะดูพร้อมเพื่อนๆครับเพื่อนๆทุกคนจะได้เห็นของพร้อมกับผมเลยครับนี่มาเพราะฉะนั้นเรามาแกะกล่องกันดูเลยครับดูกันเลยว่าสัมผัสแรกเปิดกล่องมาจะเจออะไรบ้างต้องทำต้องต่ออะไรยังไงนะครับมาเลย มาดูยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วดูนะหนักขนาดแบบผมยกแบบต้องใช้แรงเยอะมากถึงจะยกขึ้นนะโอ้ยอ่ะมาดูกันเลยครับบ้างตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอ๋อแล้วผมลืมบอกไปครับว่าอันนี้คือเก้าอี้เกมมิ่งตัวแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ตัวแรกในชีวิตก็จัด AndaSeat ของเทพเลยนะครับเนี่ยผม มาพร้อมไหมครับเรามาดูกันครับสัมผัสแรกเป็นยังไงครับฟึบ ฟึบ ฟึบโอ้โห ขาวเนียนจั่วครับทุยโฟมครับโฟมไม่ใช่ครับนี่เปิดดู นี่ครับ โอ้โห เฮ้ยมันดูแบบอลังการมากจริงๆอะตอนสั่งว่าตื่นเต้นแล้วนะตอนเห็นของจริงแบบตื่นเต้นหนักกว่ามากเลยครับมาเดี๋ยวเรายกของมาดูกันดีกว่านะครับว่าได้อะไรมาบ้างครับต้องประกอบอะไรยังไงบ้างครับทำดูกันหมดเลยครับโอ้ย ว้าวนี่ครับโอ้แค่ยกของมาก็เหนื่อยเลยครับเหนื่อยไปด้วยตื่นเต้นไปด้วยนะครับนี่คือของทั้งหมดที่ได้มานะครับแต่อันดับแรกครับผมอยากให้เพื่อนๆมาดูในการแพ็คของเขามาก่อนนะครับสังเกตไหมครับโฟมเยอะมากครับคือทุกขั้นตอนของเขาแพ็คมาดีมากครับไม่ต้องกลัวเก้าอี้เราเสียหายนะครับสั่งของไกลๆอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ครับทุกจุดเขามีโฟมป้องกันกระแทกให้อย่างดีครับดูดิตรงนี้ก็3ชั้นแล้วอ่ะชั้นหนึ่งวางโฟมชั้นหนึ่งวางโฟมชั้นหนึ่งวางโฟมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าสั่งซื้อเก้าอี้ AndaSeat ไปเก้าอี้ของเพื่อนจะปลอดภัยครับนี่โฟมทุกช่องทางเลยครับมาดูของของเราครับ นี่ครับของทั้งหมดมาเป็นอย่างนี้ครับเรามาไล่ดูกันเลยนะครับนี่อันดับแรกแน่นอนเลยนี่ดูดิ นี่ครับแค่ตรงตัวเก้าอี้นะมองมันผ่านนึกว่าเก้าอี้รถแข่งนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ผมไม่เคยมีเก้าอี้เกมมิ่งด้วยแหละเจออย่างนี้ถึงกับตื่นเต้นเลยครับดูวัสดุหนังของเขาครับนี่เห็นไหมครับแบบว่า premium มากครับตัวนี้ก็เป็นตัวเย็บด้วยนะครับเนี่ยสุดยอดอันนี้ก็จะเป็นที่รองคอใช่ไหมที่รองคอนะแล้วก็จะมีอันนี้ที่รองหลังครับอันนี้เป็นตัวที่นั่งของเราครับอันนี้ก็ขาแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดครับนี่ในกล่องนี้นี่อุปกรณ์ครับพวกล้อพวกตัวปรับระดับอะไรแล้วก็มีคู่มือทุกอย่างพร้อมเลยครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจกลัวจะผิดพลาดครับผมก็เลยลองดูอ้าวในคู่มือมีพร้อมทุกอย่างครับมีวิธีการประกอบบอกอยู่นะครับนี่บอกขั้นตอนอยู่นะครับอุปกรณ์ไหนคืออะไรบ้าง1 2 3 4นี่ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยครับเพื่อนๆซื้อไปต่อได้แน่นอนครับในคู่มือมีคำอธิบายแล้วก็มีรูปทุกอย่างพร้อมครับต่อได้ครับดูแล้วก็ทำตามได้แน่นอนครับไม่มีปัญหาครับโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอยากรู้แล้วครับว่าประกอบออกมาจะเป็นยังไงจะเฟี้ยวแค่ไหนครับที่ผมตื่นเต้นมากๆเพราะมันเป็นเก้าอี้เกมมิ่งตัวแรกในชีวิตเหมือนที่บอกนะครับอยากรู้นะครับว่าเป็นยังไงขอผมต่อก่อนนะครับเรามาดูตอนที่มันเสร็จแล้วเลยกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเฟี้ยวขนาดไหนครับ
A few moments later.
ว้าว โอ้ยหัว นี่ครับนี่ผลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นอย่างนี้ครับโอ้ย มาอันดับแรกมาดูที่ตัวเบาะกันเลยอยากให้ดูมากเลยมาดูดินี่ดูดิเป็นหนังระดับ premium อ่ะบอกเลยเหมือนโซฟาตัวแพงๆหรือว่าเบาะรถสปอร์ตอย่างนั้นเลยนะยอดอ่ะดูความนิ่มนะครับ
อืม
ดี นิ่มอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะก็มีในที่รองหลังรองคอทุกอย่างพร้อมดูรอบๆตัวดูรอบๆตัวก่อน
สีแบบรถสปอร์ตเวอร์
ไอ้พวกนี้ก็ที่วางแขนนะมันปรับระดับได้หมดเลยดูนะนี่มันจะปรับหมุนซ้ายหมุนขวาได้เห็นไหม ปรับขึ้นปรับลงได้นี่ขึ้นลง
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยมันสามารถดึงเข้าดึงออกได้ดูนี่ดึงเข้าดึงออกได้เห็นไหมเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไง
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้เลื่อนไปหน้าไปหลังอย่างนี้ได้อีกดู
โอ้โห
โอ้ เรียกได้ว่าแบบคือทุกคนอ่ะทุกคนใช้ได้เลยแล้วมาปรับให้มันตรงกับตัวเองได้หมดเลยอ่ะอันนี้ป้ายเก็บไว้ก่อนถ้าเราแกะเดี๋ยวมันจะเป็นของเก่าเราติดไว้มันจะเป็นของใหม่ นี่ด้านหลังก็พวกที่ล็อกคอกับล็อกหลังนี้นะเป็นอย่างนี้มันเป็นระบบติดอย่างนี้ดูที่พื้นเป็น5ล้อมันจะแข็งแรงคงทนและหนักมากตรงนี้หนักมากครับ
เป็นเหล็กเลย
ด้านล่างก็จะมีที่ปรับระดับ2ข้างด้านนี้คือปรับเก้าอี้ขึ้นลงนะเนี่ยสามารถเก้าอี้ขึ้นลงเห็นไหมเอาขึ้น เอาขึ้นเอาลงได้เห็นไหม
อ๋อ
เป็นระบบโชคฟังเสียงให้ดีฟังเสียงให้ดีฟังเสียงเวลามันลงขึ้นนะ เห็นไหม
อืม
นุ่มนวลนุ่มนวลส่วนด้านนู้นก็คือเรียกว่าอะไรอ่ะปรับความแข็งอ่อนให้เวลามันหงายหลังอ่ะอันนี้คือปรับแบบปิดอยู่นะเวลาเรานอนไปต้องปรับแบบนอนก่อนอ๋อดูตรงนี้นี่ตรงนี้ปรับระดับนอนให้มันเอนหน้าเอนหลังได้เหมือนรถยนต์เลย
อ่ะลองสาธิต
ดูนะดูนะ นี่ ปึ๊บเห็นไหมมันจะเอนไปได้
อ๋อ
เอนไปได้แบบ ถึง160องศาเลย
เอาเลยเอาเลย
นี่160 องศาเลยเห็นไหม
เอาเลย เกร็งรู้สึกเกร็ง
อ่ะ
เอาอีก
โอเคอันนี้คือสุดแล้วนะ อันนี้คือเนี่ยเห็นไหมตัวฐานจะอยู่เดิมมันจะไม่ไปไหนเลยถ้าเราไม่ได้เปิดไอ้ตัวฝั่งซ้ายที่บอกอะนี่ตัวนี้นะ
อือฮึ
นี่ตัวฝั่งซ้ายนี่นะแต่ถ้าเราเปิดนะปุ๊บจะเป็นอย่างนี้แล้วเวลานอนลงไปนะมันจะ หงายหลังมันจะหงายหลังได้ เดี๋ยว ผมเข้าใจนะคนไม่เคยมีเก้าอี้เกมมาก่อน มันจะไม่ลงมันจะไม่หล่นใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวใครจะนอนเล่นเกมอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไว้นอนพักผ่อนไง
โอ
มันจะไม่หล่นใช่ไหม
้
มันจะไม่หล่นนะ
นี่คือสุดได้ยังสุดได้ยัง
สุดแล้วโคตรเสียวอ่ะ
เอาเอาเอา
นี่เขาใช้กันอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ยเก้าอี้เกมเนี่ยโอ้เนี่ยคือตัวเนี้ยถ้าเกิดเราปิดไว้นะปิดเอาดันลงไว้ปิดอย่างนี้มันก็จะไม่หงายหลังมากเห็นไหม
อ่ะเรา
ก็จะอยู่อย่างนี้ตัวคือเอ็นมันไม่เอ็นไปเก้าอี้ทั้งตัวแบบระดับนี้แบบเฟี้ยวมากอ่ะคือมันมีระดับของมันอยู่นะอันนี้คือแบบมากสุดนี่นะแล้วก็ฟังเสียงนะ
อืม
เนี่ยแก๊ปแก๊ปไปเลยแก๊ปนะ
อืม
แก๊ป แก๊ปได้เรื่อยๆเลยปรับได้ตามใจเราเลยว่าเราจะไประดับไหน
อื ม โอ้ทำไม
ออกแล้ว ถึง160องศาเหมือนที่บอกนี่ นี่ตั้งแก๊ป นี่คือปรับได้สูงสุดเท่านี้ สุดยอดแล้วก็ระดับแค่พอดีเพราะเวลาเราเล่นเกมอะนะก็อย่างนี้นะแล้วก็ปรับ ซึ่งตรงเนี้ยเก้าอี้เนี่ยมันต้องปรับตามสรีระคนเหมือนอย่างผมตอนนี้ดูนะดูที่ขาเห็นไหม
อ้วนมากขาลอย
ขาลอยอยู่เพราะว่ามันสูงเกินไปแล้วก็ปรับระดับ ปึ๊บให้มันพอดี หรือแล้วแต่บางคนอาจจะชอบแบบสูงหน่อยจะได้แกว่งขาได้อะไรก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็ปรับระดับหลังประมาณนี้โอเคแล้วก็แขนเนี่ยทางผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเข้ามามากไปแล้วก็ปรับออกขวาไปหน่อย ขวาไปหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ นิดนึงนี่อย่างนี้นะเห็นไหมได้หมดเลยจะยังไงก็ได้นี่แหละโอเคนี่คือแบบตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับผมแหละเวลานั่งทำอะไรน่าจะสบายน่าดูเลยนะแล้วมันไม่น่าจะเมื่อยหลังเพราะเนี่ยมันมีที่รองรับหลังอยู่ตรงนี้นี่ไงเพราะถ้าไม่มีตัวเนี้ยเราก็จะนั่งหลังมันจะโค้งไปอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเมื่อยคอเหมือนกันรองรับคอปุ๊บทุกอย่าง perfect เลยอ่ะแล้วตรงนี้มาที่เรื่องของกลิ่นครับเดี๋ยว คือผมมีความรู้สึกว่าเหมือนกลิ่นเวลาเราออกรถใหม่นึกออกไหมครับเป็นกลิ่นเบาะหนังในรถนะครับแบบนั้นเป๊ะเลยครับ โอ้โห
ครั้งแรกที่ได้จับเก้าอี้เกม
ใช่มันคือเก้าอี้เกมมิ่งตัวแรกในชีวิตเหมือนที่ผมบอกไปครับ
เออไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้โหเขาตื่นเต้นอ่ะแล้วมาได้ตัวแบบตัวเทพด้วยนะตัวแบบ AndaSeat ตัว
อือฮึ
Kaiser นี่ครับรุ่น Kaiser AndaSeat รุ่น Kaiser มันมีตัวที่ top กว่านี้อีกที่เป็นหนังแท้เลยแต่นั้นราคาก็จะโดดขึ้นไปอีกซึ่งถ้าเกิดใครมีทุนทรัพย์มากพอซื้อไปใช้ได้บอกเลยได้เป็นหนังแท้ตัวนี้เป็นหนัง PVC ก็ถือว่าโอเคและเกรดระดับนี้ก็ premium แล้วอ่ะใช้แบบเหลือเฟือแล้วอ่ะครับ
แค่นี้ก็เป็นบุญตูดละ
และอย่างที่บอกนะครับว่าชิ้นส่วนของเขารับประกัน6ปีทั้งหมดเลยยกเว้นตัวหนังนะ สุดยอด ถ้าเพื่อนๆสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของเก้าอี้ AndaSeat รุ่น Kaiser นี่นะครับกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับจริงๆ AndaSeat เขาไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวครับมีเพียบเลยครับมีเป็นลายสีมุ้งมิ้งก็มีเป็นลายแบบคลาสสิกหรือตัวที่ราคาต่ำกว่านี้ก็มีเยอะแยะนะครับอย่างที่บอกตัวนี้นะครับรุ่น Kaiser ราคา 15,900 บาทนะครับใครที่มีกำลังซื้อก็จัดนะครับผมแนะนำเลยระดับ premium เลยครับอันนี้ ลองเข้าไปดูนะครับเว็บไซต์ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับและในวิดีโอนี้ผมขอปิดคลิปแบบสบายๆหน่อยแล้วกันนะแบบว่านอนปิดอย่างนี้แล้วกันนะ ไหนๆก็ได้เก้าอี้ขั้นเทพมาแล้วเราต้องนอนปิด เราต้องนอนแบบสบายๆ
นอนให้สุดเอาให้สุด
จริงๆเขานอนกันอย่างนี้จริงๆเนี่ยไม่ได้ไงใช่ไหม
อ่า
นี่
โอ้
ถ้าเขาปล่อยมือมันจะไม่
อ่ะ
ข้างล่างมันเป็นยังไงนี่สมดุลมันเป็นยังไงนี่ทำไมมันถึงอยู่ได้
เขาจะบอกถูกไหมเนี่ยตัวเองค่อยมาดูแล้วกัน
มันก็อยู่ได้เนาะ แปลกจังนั่นแหละครับนี่ครับคือของสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับยังไงก็ลองติดตามดูนะครับว่าวิดีโอหน้าผมจะทำอะไรอีกครับจะเอาของรีวิวเจ๋งๆแบบนี้จะพิสูจน์จะทดลองจาก TikTok จะสอนทำที่เอาไว้โอ้เยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนๆอยากได้อะไรอยากดูอะไรบอกมาได้นะเดี๋ยวผมจัดให้ตามคำขอนะครับส่วนวันนี้ รู้สึกเริ่มง่วงแล้วพอเก้าอี้มันสบายก็อยากจะ
อ่ะไปแล้วอ่ะ เอ้ย
เอ้ยโอ้มันสบายสบายจนหลับเลยโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับผมขอเป็น เฮ้ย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 โอ้ย หัวใจจะวายโอ้พอแล้วโอเคโอ้ย วู้ วู้แข็งแรงโคตร